ทุกคนมาต่อกันที่รสนี้ DiamondGrains รส Summer อะไรวะ Summer Berry มันน่าจะมีพวกเบอร์รี่อะไรพวกนี้เนาะ เมื่อกี้La Vie en Rose นะ เป็นแบบจะมีแบบสตรอเบอรี่ ผสมอะไรวะ เออ มันเน้นสตรอเบอรี่อะแล้วก็กลิ่นกุหลาบอะไรเงี้ย La Vie en Rose อันนั้นก็หอมๆ สตรอเบอรี่จุกๆ ส่วนอันนี้ก็เป็น Summer Berry ก็น่าจะมีเบอร์รี่ผสมพวก ธัญพืช อ๋อ โอเค นี่ อันนี้น่าจะเป็น งาขี้ม่อน เออ นี่เขาเขา โอ้สองถุงเลยเหรอ แล้วก็อะไรอีกอะ ถุงนู้นน่าจะมีนะ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเลยอะ เบอร์รี่หนึ่งถุง เบอร์รี่สองถุง ตอนนี้เห็นเบอร์รี่สองถุงนะตอนนี้ เอาเดี๋ยวสิโอเค แล้วก็ข้างในก็จะมีพวก ธัญพืช ข้าวโอ๊ต แล้วก็เอ่อ มะม่วงหิมพานต์อืม อืม อันนี้ก็อร่อย แต่ถุงเนี้ย ถุงที่เป็น Summer Berry ก็จะมี งาขี้มอน งาขี้ม่อนหรืออะไรทุกอย่างนี่แหละ แล้วก็ น่าจะเป็น แคนเบอรี่นั่นเนี่ย ไม่ใช่ลูกเกด แคนเบอรี่สองถุง เยอะนะ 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 เนี่ยใส่มาแบบเนี้ย แคนเบอรี่เนี่ยชอบมาก อร่อยมาก มันจะออกเปรี้ยวๆ ถ้ากินกับพวกธัญพืชเนี้ย คือเข้ากันสุดๆ เข้ากันมาก โอเค อืม เยี่ยม อันนี้ชอบเลย ชอบเลย Summer Berry Summer Berry แนะนำ แล้วก็ เพื่อสุขภาพเขาบอกว่าไม่มีแป้งสาลี ไม่ใช้น้ำตาลขัดสี อืม เจไม่ผสมนมเนยไข่ไม่มี ไม่มีคอเลสเตอรอล เป็นแหล่งของไฟเบอร์ก็คือช่วยในการขับถ่าย ใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย คือจริงๆข้าวโอ๊ตอ่ะกินไปปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเราถ่ายคล่องขึ้น อืม มันช่วย ระบบลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ข้าวโอ๊ตซื้อมา ซื้อมาเป็นกิโลเลยนะ เวลา เวลาไว้กินอ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้มันจะมีหรือเปล่าวะเรเวียโรส น่าจะมี ถุงแพ็คมาหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะบอกนะ แต่ว่าที่แน่ๆน่ะคือสตรอเบอรี่จุกๆ